สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ศูนย์นะคะ วิ่งสี่นะคะ แล้วก็วิ่งแปดนะคะ ก็จะเข้านะคะ เด่นศูนย์นะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ หวยก็จะออก สี่แปดเจ็ดศูนย์นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ก็จะเข้าตัวเด่นศูนย์นะคะ วิ่งสี่กับแปดนะคะ ตัวคัดตัวเจาะนะคะ ก็จะเข้าตัวเด่นนะคะ สำหรับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ สายวิ่งสายลูดก็น่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ ห้านะคะ วิ่งเจ็ด แล้วก็วิ่งสองนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ห้านะคะ แอดก็จะให้ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสามสามห้า ห้าสี่สี่ห้า ก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะสำหรับเจ็ดนะคะ แอดก็จะให้ เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด แล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ สำหรับสองนะคะ แอดก็จะเจาะให้ สองหนึ่งหนึ่งสอง สองสี่สี่สอง สองห้าห้าสอง แล้วก็สองเก้าเก้าสองนะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ สำหรับห้านะคะ แอดก็จะชอบ ห้าสาม กับห้าเก้านะคะ ห้าหนึ่งกับห้าสี่ก็เป็นตัวรองนะคะ สำหรับเจ็ดนะคะ แอดก็จะชอบ เจ็ดสอง กับเจ็ดห้านะคะ เจ็ดสามกับเจ็ดสี่ก็เป็นตัวรองนะคะ สำหรับสองนะคะ แอดก็จะชอบสองสี่ สองสี่กับสองห้านะคะ สองหนึ่งกับสองเก้าก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้ห้าห้า เจ็ดเจ็ด แล้วก็สองสองนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะ แอดก็จะเจาะให้ แปดห้าสาม เก้าเจ็ดห้า หนึ่งสองห้า แล้วก็ห้าเจ็ดสองนะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นกับตัวรองนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวเด่นงวดนี้นะคะ ก็จะมี ห้าสามสามห้า ห้าเก้าเก้าห้า เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด สองสี่สี่สอง สองห้าห้าสอง แล้วก็ห้าห้านะคะ ชุดตัวรอง ชุดตัวรองวันนี้ก็จะมีห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสี่สี่ห้า เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด สองหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็สองเก้าเก้าสองนะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สรุปผลตัวเด่นกับตัวรองนะคะ ชุดสามตัว ชุดเบิ้ลนะคะ แล้วก็ชุดรวมนะคะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ